สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำยำปลากระป๋องกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีในส่วนของปลากระป๋อง มะนาว แล้วก็จะมีอันนี้รวมมิกนะคะ ก็จะมีในส่วนของแครอท หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนู เพิ่มสีสันอีกนิดนึงโดยการใช้พริกป่น แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้ววันนี้นะคะ เรามีเพิ่มสูตรพิเศษโดยการใส่แตงกวาเพิ่มด้วยนะคะ เริ่มต้นเราจะมาทำน้ำยำกันก่อนนะคะ หอมแดง แครอท พริกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่นะคะ ตามด้วยมะนาว แล้วแต่ชอบนะคะ เปรี้ยวเค็ม น้ำปลา แล้วก็คลุกนะคะ แล้วก็ชิมรสก่อนนะคะ เอาแล้วแต่ไงใครจะใส่ นิดนึง เมื่อน้ำยำได้ที่แล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงคิวของปลากระป๋องกันนะคะ เราเปิดไว้แล้วก็เทใส่จานได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็นำน้ำยำเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลงมาเลยค่ะ คลุกลงไปเลยแตงกวานิดหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกน้ำยำกับปลาให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ประยุกต์นะคะ ทุกทีใส่แค่หอมแดง วันนี้เราเพิ่มสีสันอีกนิดนึงนะคะ
ผักเยอะหน่อย
พริกป่นค่ะ แล้วก็คลุกครั้งสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ ยำปลากระป๋องค่ะ